สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องพัสดุกันดีกว่านะครับ ว่ามีเหรียญอะไรส่งมาขายบ้างนะครับ เหรียญในกล่องนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรบ้าง แต่ก็คือพี่เขาส่งมาแล้วก็พี่เขาเคยส่งมาขายครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ บอกว่า ให้ผมลองดูนะครับ แล้วก็ลองประเมินราคาดูนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ อ่ามีมีเหรียญสองบาทนะครับ แบบหลอดปีสี่แปดนะครับอ่ามีลูกค้าถามอยู่พอดีเลยนะครับ แล้วก็ อ่าเป็นเหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดิน นะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อันนี้เหรียญ อ๋อเป็นเหรียญสิบบาทนะครับ วาระต่างๆอืมมีครุฑด้วยนะครับ โอเคนะครับ เหรียญเหรียญ อ่าเหรียญตัวติดผลิตน้อยนะครับ <coughs> คือพี่เขาส่งมาขายครั้งอ่าขออภัยครับ พี่พี่ท่านเนี้ยอยู่จังหวัด อ่าระยองนะครับ ส่งมาขายครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็อ่าพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะพยายาม <coughs> หาเหรียญนะครับ แล้วก็ส่งมาขายอีกนะครับ นี่นะครับก็อ่าสิบบาทสองสีรอเก้านะครับ สี่เหรียญ สิบบาทสองสีรอหกนี่ครับกรมศิลป์สามเหรียญนะครับหนึ่งบาท อ่าสี่แปดนะครับอ่าสองบาทเฮ้ย สองบาทนะครับไม่ใช่หนึ่งบาทนะครับสองบาทนะครับเมื่ออ่าพี่เขาเคยส่งมาคราวก่อน ไม่แน่ใจว่ากี่หลอดนะครับ อันนี้ก็มีตกค้างอยู่นะครับ ก็ส่งมาอีกนะครับ แล้วก็ อ่าหนึ่งบาทรอเก้านะครับ ตาแผ่นดินนะครับสามสิบเหรียญก็โอเคนะครับอ่าไม่ไม่ยาวมากนะครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเหรียญแล้วก็เดี๋ยวโอนเงินให้กับคุณพี่ท่านนี้นะครับ เดี๋ยวดูเหรียญ อ่าดูเหรียญกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ <coughs> คลิปนี้อาจจะเร็วสักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวรีบแกะรีบโอนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ เป็นเหรียญสิบบาทครุฑนะครับ <coughs> นี่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับ อันนี้น่าจะผ่านใช้นะครับ ด้านหลังมีร่องรอยของการทำความสะอาดมานะครับ อันนี้ก็ อ่าไม่ผ่านใช้สามเหรียญนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มี มีกรมศิลป์นะครับ กรมศิลป์ก็เป็นด้านหลังเป็นพระพิฆเนศนะครับ อ่าก็สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีสองบาทปีสี่แปดนะครับ อันนี้ก็คือรับซื้อนะครับ อ่าสองร้อยถึงสามร้อยบาทนะครับ สองบาทปีสี่แปดนะครับ อันนี้เป็นหลอดนะครับ แล้วก็มีอันนี้ติดมาด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็พอที่จะซื้อได้นะครับสำหรับ เหรียญในชุดนี้นะครับ ก็มีมีมีเหรียญหลักๆ แล้วก็มีเหรียญย่อยๆมานะครับหนึ่งบาทตาแผ่นดินราคาไม่สูงนะครับ เหรียญละ สามสี่ บาทแค่นั้นเองนะครับ ก็ใครมี ยังพอที่จะเก็บไหวก็คือแนะนำให้เก็บไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับยังยังไม่ต้องรีบขายนะครับช่วงนี้ พ่อค้าแม่ค้าจะรู้นะครับว่าเหรียญราคาเป็นยังไงนะครับก็คือค่อนข้างจะขายออกยากสักหน่อยนึงนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วกันนะครับของของนักสะสมนะครับนักสะสมจะรู้นะครับคนที่ซื้อเหรียญช่วงนี้ก็คือแบบ จะได้ราคาที่ย่อมเยากว่าช่วงต้นปีนะครับช่วงต้นปีก็คือราคามันจะขยับมาสักหน่อยนะครับอาจจะเป็นเพราะกระแสเหรียญสิบบาทปีสามสามที่ประมูลเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็ มีการแบบตามหาเหรียญ ปีพศอื่นๆด้วยนะครับทำให้เหรียญราคา แรงในช่วงต้นปีที่แล้วต้นปีนี้นะครับส่วนมาเนี่ยเมษายนนะครับก็ <laughs> ราคาก็บางรายการก็คือลดลงเยอะนะครับยกตัวอย่างแพ็คเขียวปีสามหนึ่งนะครับคือช่วงต้นปีอ่ะขายได้ถึง สองพันสอง สองพันสาม นะครับแต่มาช่วงเนี้ยนะครับ สองพัน ในกลุ่มซื้อขายก็ขายกันยากแล้วนะครับบางคนอาจจะไม่เชื่อนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ได้ดูคลิปแล้วก็อยู่ในกลุ่มซื้อขายด้วยนะครับก็จะรู้ว่าสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับก็เป็นโอกาส ของคนที่มีกำลังหรือว่าพอที่จะเก็บได้ในช่วงนี้ก็ก็คือถ้าเก็บช่วงนี้ก็คือจะถูกกว่าช่วงต้นปีนะครับแต่ก็คือเดี๋ยวรอดูกลางปี อีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับว่าราคามันจะขยับขึ้นไปอีกหรือว่าทรงตัวหรือว่าลดลงนะครับก็คือ การจะเก็บสะสมเราก็ต้องศึกษาข้อมูลนะครับเราก็ต้องดูแนวโน้มอะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็จะมีอะไรมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญที่ผมค่อนข้างจะมั่นใจผมก็จะมาอัปเดต ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับทราบกันนะครับก็คือผมอ่ะ ไม่ได้เก็งกำไรในทุกรุ่นนะครับผมเก็งกำไรในบางรุ่น นะครับแล้วก็ ก็ก็ก็พอพอที่จะแนะนำได้ในบางรุ่นนะครับก็ส่วนอื่นๆก็ต้องพิจารณากันเอาเองนะครับนี่ครับเหมือนเหรียญครุฑเนี่ย อ่าสองร้อย สองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบ เมื่อก่อนขายได้นะครับตอนนี้ก็คือในกลุ่มซื้อขายสองร้อย สองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบก็ขายยากแล้วนะครับก็คือมันเป็นอย่างนี้นะครับช่วงนี้ก็คือราคามีการปรับลดลงมานะครับก็ ประมาณนี้ดีกว่านะครับคลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรเยอะก็มาแกะรีวิวให้ดูนะครับว่ามีการส่งมาขายนะครับอันนี้ก็คือจากจังหวัดระยองนะครับขอฝากนิดนึงนะครับ ฝากนิดนึงแต่ว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับสำหรับท่านที่ส่งเหรียญมาขายนะครับกรณีที่เราตกลงผมตกลงที่จะซื้อเหรียญของท่านแล้วท่านจะส่งเหรียญมาขายแล้วนะครับ ผมจะแจ้งที่อยู่ให้ เมื่อท่านส่งเหรียญมาแล้วนะครับรบกวนนะครับส่งสลิปให้ผมดูสักนิดนึงนะครับเพื่ออะไรเพื่อว่าผมจะได้เช็คพัสดุได้นะครับกรณีบางครั้งผมไม่ได้อยู่รอรับพัสดุนะครับเหมือนเหมือนกับ ถ้าเกิดว่าพัสดุมาถึงผมอาจจะไปรับที่ ขนส่งหรือบริษัทเลยนะครับก็ รบกวนส่งส่งสลิป ให้ผมนิดนึงนะครับก็คือส่งมาขายอ่ะมันมันไม่ได้เยอะมากมายนะครับก็คือส่งมาให้ผมได้เลยนะครับเผื่อว่าผมจะได้ช่วยเช็ค พัสดุนะครับว่าถึงไหนแล้วก็ก็จะได้แบบรวดเร็วอีกทางหนึ่งนะครับเผื่อว่า บางช่วงผมไม่อยู่บ้านนะครับผมไม่ได้แบบรอรับพัสดุนะครับก็ ผมจะได้ไปรับที่ขนส่งเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็ส่งเหรียญมาแล้วก็แจ้งเลขพัสดุไว้นิดนึงนะครับก็จะได้รวดเร็วนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ส่งมาขายจากระยองนะครับเนี่ยแค่นี้ก็ขายได้นะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ SaranromCoinChannel คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ